ครับส่วนเริ่มต้นช่วงเย็นในวันนี้นะครับเราเริ่มต้นกันที่เรื่องราวดีๆกันก่อนนะครับคุณผู้ชมทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการร่วมกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยในการร่วมลงนาม MOU มอบทุนตำรวจเรียนปริญญาตรี 200,000 บาทต่อคนนะครับแล้วก็รวมไปถึงร่วมพัฒนาหลักสูตรอาชญากรรมไซเบอร์เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนด้วยครับ วันนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมลงนามในบันทึกความเข้าใจความร่วมมือด้านวิชาการการจัดการศึกษาสำหรับข้าราชการตำรวจด้านทรัพยากรการฝึกอบรมและป้องกันอาชญากรรมไซเบอร์ระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยโดยมีรองศาสตราจารย์ดร.ธนวรรธน์ พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเป็นผู้แทนจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยร่วมลงนามในครั้งนี้ครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติและมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยได้ตระหนักถึงความสำคัญของการสร้างความร่วมมือระหว่างกันด้านวิชาการการวิจัยและขยายโอกาสทางการศึกษาให้แก่ข้าราชการตำรวจเพื่อเปิดโอกาสเข้าถึงการศึกษาในสาขาต่างๆที่หลากหลายทั้งในรูปแบบของหลักสูตรปริญญาบัตรหรือหลักสูตรการฝึกอบรมในระยะสั้นต่างๆครับนำไปสู่การสร้างเครือข่ายทางวิชาการการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติจึงได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาและเป็นหน่วยงานในกำกับดูแลของสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยโดยที่ผ่านมานะครับได้มีการจัดทำหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตให้กับข้าราชการตำรวจในสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลจำนวนกว่า 2,900 นายครับไปฟังเสียงในเรื่องนี้กันครับ
วันนี้ที่ ในส่วนของตำรวจนะครับที่มาทำ MOU กับทาง มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ ก็สืบเนื่องจาก ทางหอการค้าไทยเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับกองบัญชาการนครบาลอยู่แล้วนะครับ ในการที่จะมีการ สนับสนุนทุนการศึกษาให้กับหลักสูตรปริญญาตรีนะครับนิติศาสตร์บัณฑิตนะครับ ให้กับทางตำรวจนครบาล ซึ่งเราก็เห็นว่าทำมาหลายปีแล้วประมาณ 3 ปี แล้วก็ถือว่าเป็นที่ คือตำรวจเองก็ชอบไปเรียนที่นี่นะครับ เพราะสะดวกอะไรต่างๆ แล้วก็ได้ ผมก็เลยขยายโอกาสให้กับตำรวจในพื้นที่อื่นด้วยนะครับ ซึ่งจะสมัครมาเรียนนะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้เขาเรียกโปรแกรมไฮบริดคือทั้งเรียนด้วย แล้วก็มาเรียนที่ตั้งด้วย แล้วก็เรียนออนไลน์ด้วยนะครับ ซึ่ง ก็น่าจะเป็นที่นิยมนะครับ แล้วก็ ปีนี้เราก็จะมีการพัฒนาหลักสูตรร่วมกันนะครับ คือ นอกจากจะเรียนนิติศาสตร์แล้วอาจจะมีส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการทำงานกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการทำงานตำรวจโดยตรงนะครับที่ตำรวจเจอบ่อยๆ เพื่อป้องกันการผิดพลาดต่างๆของการทำงานนะครับ เราก็จะมีการพัฒนา หลักสูตรร่วมกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็มีจุดประสงค์ที่จะร่วมมือกับทางตำรวจในการอบรม ให้ความรู้กับทางอาจารย์ทุกคณะนะครับ เพื่อถ่ายทอดเรื่องความรู้ด้านป้องกันอาชญากรรมทางไซเบอร์นะครับ ทางมหาวิทยาลัยก็ยินดีที่จะ เพิ่มเติมให้กับ อบรมให้กับตำรวจที่อยากจะเป็นครูต้นแบบ แล้วก็ทาง รุ่นต่อไปก็จะมีทางเครือข่ายทางมหาวิทยาลัยอื่น หรือว่าทาง พวกผู้ประกอบการธุรกิจ ซึ่งหอการค้าไทยก็จะมีเครือข่ายอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าจะทำให้การ สร้างภูมิคุ้มกันทางไซเบอร์ที่ขยายตัวมากขึ้นนะครับ
คือผมคิดว่าความร่วมมือของ MOU ในครั้งนี้ระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ เรื่องเดิมที่เราทำอย่างต่อเนื่องก็คือว่าการให้โอกาสทางการศึกษากับกำลังพลนะครับในการจบปริญญาตรีทางด้านนิติศาสตร์นะครับแล้วก็ต่อยอดปริญญาโทปริญญาเอกได้ในสาขานิติศาสตร์ สาขาเศรษฐศาสตร์ สาขาบริหารธุรกิจนะครับสาขานิเทศศาสตร์เนี่ยเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้กำลังพลเนี่ยได้พัฒนาองค์ความรู้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาอาชญากรรมทางเศรษฐกิจมีมากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งเมื่อประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเปิดและเป็นที่ต้องการของนักลงทุนต่างชาตินะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติ และประเทศไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยดังนั้นการที่จะเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจและธุรกิจมากขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยมหาลัยหอการค้าไทยเนี่ยยังมีเครือข่ายที่สำคัญคือหอการค้าไทยและหอการค้าจังหวัดทั่วประเทศ และสภาหอการค้าไทยก็มีหอการค้านานาชาติ ความร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการต่อยอดนอกจากองค์ความรู้แล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการที่จะเป็นประสบการณ์และการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างภาคธุรกิจกับภาคของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการป้องกันปัญหาต่างๆ ไม่ว่าเป็นอาชญากรรมทางด้านไซเบอร์นะครับแล้วก็เป็นทางด้านปัญหาทางด้านอาชญากรรมทางเศรษฐกิจต่างๆผมว่าจะเป็นประโยชน์กับนักธุรกิจทั่วประเทศ และการที่มหาลัยหอการค้าไทยเองเนี่ยเราเปิดช่องในเรื่องของการเรียนรู้ระบบของไฮบริดก็คือการเรียนรู้ในห้องกับการเรียนรู้ผ่านระบบของออนไลน์ ซึ่งเรามีความชำนาญด้านนี้เนี่ยก็จะทำให้กำลังพลเนี่ยนะครับและบุคคลทั่วไปที่เป็นนักธุรกิจที่จะเรียนรู้เรื่องอาชญากรรมทางไซเบอร์เนี่ยนะครับสามารถที่จะเรียนรู้ได้ง่าย และก็ความรู้นั้นจะเป็นความรู้ที่เข้าใจง่ายและป้องกันได้ จุดแรกก่อนนะครับทาง ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีดำริว่าเราควรที่จะให้ความรู้กับครูต้นแบบ และก็ผู้ที่จะเรียนรู้ทางด้านการป้องกันอาชญากรรมทางไซเบอร์ ซึ่งจุดนี้เนี่ยจะเป็นความร่วมกันนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้คือภายในเดือน 2 เดือนนี้นะครับจะเป็นการอบรมครูต้นแบบ หลังจากนั้นเนี่ยในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยจะเป็นการอบรมถ่ายทอดให้กับทางด้านกำลังพลตำรวจนะครับและทางด้านคณาจารย์ ทุกสถาบันการศึกษาที่เปิดโอกาสเข้ามานักเรียนนักธุรกิจที่จะเรียนรู้นะครับนอกจากนี้เองทางมหาลัยหอการค้าไทยเนี่ยเราได้เชื่อมโยงกับบริษัททางด้านไอที ก็จะมีการนำนะครับองค์กรที่เป็นบริษัทที่ป้องกันเรื่องไซเบอร์นะครับ Cyber Security ของนานาชาติเนี่ยเข้ามาสร้างหลักสูตรระยะสั้นระยะกลาง และมหาลัยหอการค้าไทยมีแผนในการที่จะทำหลักสูตรปริญญาตรีโทเอกเกี่ยวกับเรื่องของอาชญากรรมทางไซเบอร์ ซึ่งเราก็จะได้รับความอนุเคราะห์จากทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญสูงสุดนะครับของประเทศไทยในการที่จะวางรากฐานในเรื่องนี้ ผมคิดว่าทางมหาลัยหอการค้าไทยเตรียมเต็มที่นะครับ เพราะว่าเราเองเนี่ยมีความเชี่ยวชาญและมีความชำนาญเกี่ยวพันกับทางด้านธุรกิจ IT นะครับธุรกิจทางด้าน Cyber Security ธุรกิจ IT ทั่วไปนะครับและพอเรามา ผูกพันและมีเครือข่ายร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะทำให้เราสามารถที่จะดูแลเรื่องนี้และก็ป้องกันปัญหาอาชญากรรมทางไซเบอร์ให้กับประเทศได้เพราะว่ามูลค่าความเสียหายระดับหมื่นล้านในปัจจุบันมันถูกขยายได้เป็นแสนล้านถ้าเรามีองค์ความรู้ที่ดีพอในการป้องกันตนเองและป้องกันธุรกิจเนี่ยมันจะทำให้ประเทศไทยนั้นมีความปลอดภัยและเมื่อเรามีความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์เนี่ยนานาชาตินักลงทุนต่างชาติเนี่ยจะมาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้น